มาร์คัส แรชฟอร์ดกองหน้าชาวอังกฤษของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดใจกับเพื่อนสนิทถึงสโมสรที่ตนตั้งใจจะเล่นสำหรับฤดูกาล 2024/2025 หลังตกเป็นข่าวมีสิทธิ์โดนปีศาจแดงปล่อยตัวในช่วงซัมเมอร์นี้ ทำผลงานได้อย่างย่ำแย่เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา โดยตลอด 43 เกมในทุกรายการนักเตะทำได้แค่ 8 ประตูเท่านั้นแถมพฤติกรรมนอกสนามยังมีปัญหาทำให้ตกเป็นข่าวลือหนาหูว่าแมนยูไนเต็ดต้องการจะกำจัดออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดช่วงที่ผ่านมามี อย่างไรก็ตามแรชฟอร์ดยืนยันกับเพื่อนสนิทว่าไม่ต้องการไปไหนทั้งนั้น และจะอยู่พิสูจน์ตัวเองกับแมนยูต่อไปโดยมั่นใจว่าซีซั่นใหม่จะฟอร์มกลับมาร้อนแรงอีกครั้ง และทำให้กุนซือเอริค เทน ฮากมีความสุขแน่นอน เขารู้ว่าเขาฟอร์มต่ำกว่ามาตรฐานในช่วงเวลาสำคัญ แต่เขาบอกกับเพื่อนๆแล้วว่า เขาจะกลับมาแข็งแกร่งในฤดูกาลหน้าแหล่งข่าวใกล้ชิดเผยเขารู้ว่าผู้จัดการทีมอาจจะคิดเขี่ยเขาออกไปแต่เขาไม่ต้องการย้ายไปไหนทั้งนั้น และอยากที่จะกลับมาสู่ฟอร์มที่ดีที่สุดของเขา ผลงานต่ำเตี้ยเรียดินเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาทำให้แกเรต เซาเกตผู้จัดการทีมชาติอังกฤษไม่เรียกแรชฟอร์ดติดทัพสิงโตคำรามลุยศึกยูโร 2024 โดยแหล่งข่าวคนเดิมเผยว่านักเตะผิดหวังอย่างมากที่โดนมองข้าม มาคัสรู้ว่าสถานการณ์ของเขากับทีมลุยศึกยูโรของแกเรตมันเสี่ยงมากๆ เพราะเขาเจอกับเรื่องยากลำบากในซีซั่นล่าสุดแต่เขาช็อกที่ไม่มีชื่อตอนที่เรียกตัวชุดเบื้องต้น 33 คนเขาคิดว่าเขามีเครดิตมากพอที่จะได้อยู่ในทีมแหล่งข่าวเจ้าเดิมระบุ